อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับโปร flash sale ที่ผ่านมาส่วนลด Shopee เนี่ยสูงสุด สามพัน บาทเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันไหลนะครับ ใครที่สั่งคอมพิวเตอร์ อันนี้เฉพาะในแฟนเพจแล้วนะครับ ถ้าในแฟนเพจหรือว่าใน ไลน์ Official เนี่ยสั่งผ่าน สอง ช่องทางนี้มาในงบ สิบเก้า เค หรือว่า หมื่นเก้าพัน เนี่ยเป็นเครื่องรวมจอนะครับ สเปคอะไรก็ได้ มันจะมีโปรแถมโต๊ะอยู่ แต่จริงๆโปรแถมโต๊ะเนี่ยต้องจัดในงบ สามหมื่น นะถึงจะได้นะครับนี่แต่ณวันนี้นะวันไหลครับ สิบเก้า เค คุณจะได้โต๊ะแถมไปขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ ซี เอ็ม หน้า Kevlar กันน้ำนะครับ แล้วก็ขาเป็นขาเหล็ก ห้อยหูฟังได้ สอง ตัวตรงนี้นี่นะครับ วางแก้วเยติได้ ติดตั้งจอใหญ่ได้ หรือว่าจะวางคอมเครื่องหนึ่งติดตั้งชุด control เนี่ยมันก็พอดี match กันทุกอย่างเลย เป็นโต๊ะไซส์มาตรฐานนะครับ ใครที่อยากได้โต๊ะเพียงแค่สั่งมาในงบ หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ เป็นเครื่องรวมจอสเปคอะไรก็ได้นะครับ ตามนี้เฉพาะวันนี้นะครับในแฟนเพจกับใน ไลน์ Official เท่านั้นอ่ะโอเคสามเครื่องสามตายวันนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละเครื่องแล้วกัน เริ่มต้นที่เครื่องนี้ มาอีกแล้วว่ะ สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยสเปคตัวเครื่อง ซี พี ยู Intel ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก เอ็กซ์ พี จี เป็นแรมสีขาว อาร์ จี บี นั่นเองครับ ชุดน้ำ สาม ตอน ซี เอส สามหกศูนย์ จาก Tsunami นั่นเองนะ เป็นตัวโมเดลใหม่ล่าสุด แล้วก็การ์ดจอครับ Zotac Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก Zotac White Edition ก็คือสีขาวนั่นเองครับ เมมบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เป็น NVMe ความจุเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งเทราไบต์นั่นเองจาก Hikvision อี สามพัน ครับ แล้วก็ตัวเคสนะครับ ตัวนี้คือ Panorama Gaming Case นะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกโค้ง ด้านข้างก็เป็นกระจกแผ่นใหญ่ปิดอีกปิดอีกทีหนึ่งนะครับ Power Supply เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับ จบเรียบร้อยนะเครื่องนี้ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดกล่องอุปกรณ์ก็ให้ลูกค้าทั้งหมดเราไม่เก็บไว้อยู่แล้ว sync ไฟทั้งระบบนะครับ ปรับไฟได้ตามรีโมทที่มีสีให้เลย หรือว่าจะเป็น auto ไฟเปลี่ยนไฟไปเรื่อยอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูในงบ สามสิบ เค ผล test อยากดูก็ทักหาแอดมินได้เลย เราทำไว้แล้วแหละสำหรับ ไอ ห้าสิบสอง จับคู่กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ว่ามันเล่นเกมอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาดูอีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องนี้จบในงบ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ สเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น Intel ไอ ห้า Gen สิบสาม ครับ สิบสาม ห้าร้อย สิบสี่ core ยี่สิบ thread นะครับ Turbo สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย ก็คือ สิบหก จิก คูณ สอง Dual Channel จาก Klevv นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ NVMe หนึ่ง เทราไบต์ Hikvision อี สามพัน นั่นเองครับ การ์ดจอครับ Zotac Gaming ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก นะ เป็นตัว สอง พัดลม Zotac White Edition นั่นเอง สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าได้รับความนิยมเยอะมากๆในเวลานี้นะ เพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาแค่หมื่นต้นๆเนี่ยคุณได้ทั้งเทคโนโลยี Reflex Frame Gen Studio ดี แอล เอส สาม อะไรอย่างเงี้ยครบหมดเลยในการ์ดจอ สี่สิบ ซีรีส์นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค เมมบอร์ดตัวนี้ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ้ย เมมบอร์ดตัวนี้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี ดี ดี อาร์ โฟร์ จาก Gigabyte นั่นเองครับ ในส่วนของ Power Supply ครับเป็น หกร้อย วัตต์ อ่าเป็นตัว Z Power Plus จาก Xigmatek นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือ Sama พี เอช เอส เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ แล้วก็ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ซี เอ็ม สองสี่ศูนย์ จาก Tsunami ครับ เปลี่ยนไฟได้นะ sync ไฟทั้งระบบชุดลงชุดน้ำอะไรวิ่งไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ ตามนี้ ถ้าอยากปิดไฟโดยที่พัดลมยังทำงานเนี่ย ก็แค่กดค้างไว้ สี่ วินาที ไฟมันก็จะดับไปนะครับ เดี๋ยวลองกดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเค ตามนี้ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งไฟมันก็จะกลับมา เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์ อ่ะโอเคปึ๊บเนี่ย พอไฟมันดับใช่ปะไฟมันดับเนี่ย เราปล่อยมือได้เลย อย่างนี้ พัดลมทุกตัวยังทำงานอยู่ลองดูครับเนี่ยพัดลมหน้าเครื่องนะหน้าเครื่องเป่าไปนี่ปึ๊บพัดลมแรงนะพัดลมของ Sama ที่ติดมาเคสนะแรงมากๆนะครับผมอ่ะโอเค อยากเปิดไฟคืนก็กดกลับมาอีกทีหนึ่งเปลี่ยนไฟก็กดไปเรื่อยๆ ตามนี้นะครับอ่ะสวยมากครับเครื่องนี้ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ stream เกมได้สบายเลยเครื่องนี้ เพราะว่าเวลา ซี พี ยู Intel เนี่ย ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย เนี่ยมันไม่มีรหัส F ต่อท้ายถูกไหมนั่นหมายความว่ามันมีกราฟิก on ซี พี ยู เวลาเรา stream เกมผ่าน โอ บี เอส อย่างเงี้ยเราสามารถใช้เทคโนโลยี Quick Sync นะครับ เพื่อ ซี พี ยู กับการ์ดจอทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะดีกว่าดีกว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งในการ stream นะครับ ให้มันช่วยกันจะดีกว่า ถ้า ซี พี ยู ที่มีรหัส F นะครับ มันจะต้องพึ่งบารมีการ์ดจออย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับ ต่อมามาดูเครื่องอีกเครื่องหนึ่งกัน เครื่องนี้จบไปในงบ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อันนี้ลูกค้าน่าจะสั่งมาจาก Shopee นะครับ เป็น เจ็ดจุดเจ็ด Flash Sale นะครับ อ่ะโอเคครับ เครื่องนี้ สองหกเจ็ดเก้าศูนย์ ครับ สเปคตัวเครื่องครับ Intel ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ นะครับ เป็นตัว สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ RAM ครับ RAM เป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Hikvision ครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ จาก ADATA Legend ครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าร้อยสิบสอง จิกครับ การ์ดจอครับ Zotac Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก เป็นตัว สอง พัดลมนั่นเอง เมนบอร์ดตัวนี้ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม BioStar ครับ Power Supply ครับ หกร้อย วัตต์ Xigmatek ครับ เคสตัวนี้คือ Adventure Tsunami Adventure Pro Black นั่นเองครับ ในงบ สองหกเจ็ดเก้าศูนย์ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดขายแต่ของมือหนึ่งอยู่แล้วนะ เดี๋ยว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 ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ นี่ ไหน อ่ะ ไปได้เลย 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 <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ประกอบเพิ่มใช่ไหมครับ นี่ออเดอร์สดๆร้อนๆเลยครับ เวลามีออเดอร์มาเนี่ย เราก็จะเป็น เป็นอย่างนี้ ไปห้องช่างนะครับ มีการตัดสต็อกตัดอะไรนี่ ใบบิลสินค้าอะไรตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้มาเพิ่มสามเครื่องรวดเลย น่าจะชั่วโมงที่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะโต๊ะแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มันมีคู่มืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆ คนกลัวว่ากังวลว่าจะประกอบโต๊ะไม่เป็นเนี่ยจริงๆมันง่ายมากเลยนะ มันมีคู่มือแล้วก็น็อตทุกตัวขาทุกขามันบังคับต่ออยู่แล้ว มันเป็นรูบังคับอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วมันจะไม่มีการแบบประกอบโต๊ะผิดแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเค ตามนี้นะ ใครที่อยากได้เก้าอี้ก็มีจัดจำหน่ายนะครับมาเลือกหน้าร้านได้ แล้วก็ฝากโปรโมชั่นวันไหลด้วยแล้วกัน สิบเก้าเค ก็แถมโต๊ะไปเลย โต๊ะมีทั้งขาดำหน้าดำแล้วก็มีขาแดงหน้าดำด้วยนะครับผมอันนี้ก็ลองคุยโปรโมชั่นเพิ่มเติมที่แอดมินได้ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับที่ BossPC ครับ